สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกาแฟสดแวะริมทาง เราจะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับที่ใช้ในการขายให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูตั้งแต่เริ่มตั้งร้านกันเลย อย่างแรกก็คือโต๊ะพับนะคะ รุ่นนี้กางง่าย เก็บง่าย ทำความสะอาดง่ายค่ะ และเราก็จะปูด้วยแผ่นยางกันความร้อนนะคะ เวลาวางหม้อร้อนๆ โต๊ะจะได้ไม่เป็นรอยค่ะ ส่วนการใช้ไฟนอกสถานที่ของร้านเราก็จะใช้เป็นอินเวอร์เตอร์นะคะ แปลงไฟจากแบตลิเธียม สามารถใช้กับเครื่องบด ไฟฟ้ากำลังไฟ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ของร้านเราได้ทั้งวันเลย และยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับไว้ชาร์จที่ปั่นฟองนมด้วยนะคะ แถมยังชาร์จมือถือได้ด้วยค่ะ ส่วนเมล็ดกาแฟเราก็เก็บใส่ขวดโหลสุญญากาศเพื่อคงความสดใหม่นะคะ สไตล์ของร้านเราคือใช้ Moka Pot Bialetti Brikka ปี สองพันยี่สิบ ในการชงกาแฟให้ลูกค้า จะมีถังน้ำดื่มและถังน้ำใช้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนล้างหม้อ ขอกากกาแฟค่ะ ปักธงก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้รู้ว่าเปิดร้านแล้วค่ะ ส่วนของเก็บของก็มาทำเป็นโต๊ะวางแก้วให้ลูกค้านะคะ ต่อไปก็วางเก้าอี้สำหรับนั่งกินกาแฟชิลๆค่ะ มาดูอุปกรณ์สำหรับการชงกาแฟกันบ้างนะคะ ก็จะมีแก้วตวงสำหรับใส่กาแฟ แก้วตวงนมสำหรับใส่นมนะคะ แล้วก็มีแทมสำหรับแทมกาแฟ ช้อนชงกาแฟ ช้อนคน เครื่องปั่นฟองนมไร้สาย ปรับความแรงได้สามระดับนะคะ แก้วร้อนนะคะ ขนาด แปด ออนซ์สำหรับใส่เมนูร้อน แล้วก็แก้วเย็นนะคะ ขนาด สิบหก ออนซ์ ปาก เก้าแปด สำหรับใส่เมนูเย็นค่ะ แก๊สที่ใช้เป็นแก๊สปิกนิกนะคะ กระติกที่ใช้เป็นขนาด เจ็ดสิบห้า ลิตร มีสองช่องนะคะ สำหรับไว้ใส่น้ำแข็งช่องนึง และอีกช่องนึงไว้สำหรับแช่ของค่ะ ด้านบนเปิดได้สองข้าง สะดวกในการใช้งานมากเลยค่ะ ขาวางกระติกก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชงกาแฟให้ดูนะคะ ว่ามีขั้นตอนในการชงยังไงบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ